สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานะทำปุ๋ยจากเปลือกหอยที่เหลือนะคะ นี่คือเปลือกหอยที่เราต้มเอ่อแล้วแกะหัวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็อันนี้เราจะปลูกต้นไม้นะคะ ทุกคนแล้วก็ เอาลงเลยค่ะประมาณนี้ แล้วแต่คุณเลยนะ บางคนก็ ไม่ ไม่สับนะ บางคนก็ใช้เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ทุบๆนะแต่ว่าเราเอาประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยเอา นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอา เสียมมาสับนะให้มันให้มันละเอียดนะ นี่คือเป็นปุ๋ยเลยนะคะทุกคนคุณไม่ต้องทิ้งนะ อันนี้ใต้ ใต้ต้นอันนี้ลองไปเรียบร้อยนะคะนี่เป็นต้นมะไฟนะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีน้ำฝน อยากให้คุณได้กลิ่นเนาะ <laughs> กลิ่นนี่หือผักงาม ต้นไม้งามแน่ๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ นี่นะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นวัฏจักรเนาะ วัฏจักรของพืชห่วงโซ่อาหารนะคะ คือหอยอะ ได้กินอาหารจากพืชแล้วใช่ไหมเขาก็ต้องมาเป็น ปุ๋ยให้พืชประมาณนี้ ตัวนี้ใหญ่ๆเอาเก็บไว้ก่อนนะเปลือกใหญ่ เราจะมีอะไรไปทำ เราจะใช้นะใช้ประโยชน์จากเปลือกใหญ่นะ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นตะขบนะคะทุกคน อันนี้ต้นลูกหว้านะคะเพิ่งเอามาลงวันนี้ อันนี้มีแล้วส่วนหนึ่งเอาใส่อีก อันใหญ่ๆเก็บไว้ก่อน อันใหญ่เก็บไว้จะได้ใช้ประโยชน์ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเนาะ ปุ๋ยชั้นดีเลยนะทุกคนเนี่ย อันนี้เราลองเรียบร้อยแล้วนะคะ อันเนี้ย อันนี้ อันนี้ต้นลูกว่า อันนั้นไม่ใช่ต้นลูกว่า อันนั้นต้นอะไร ภาษาไทย เอ่อ ภาษาไทยไม่รู้จัก รู้จักภาษาอีสานบักหวดขานะ อันนี้ เอ่อ แก้วขมิ้น อันนี้ลองไปแล้วนะคะ พวกนี้ลองไปแล้ว ลองไปแล้ว อันนี้ก็ลองไปแล้ว นี่ลูกว่านะ ลองไปแล้วนะคะ อันนี้ใส่อีก อันนี้ก็ลองไปแล้วเหมือนกันนะ ลองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราดูด้านโน้นก่อนนี่ อันนี้ต้น ต้น เอ่อ เหลือง ต้นดอกไม้นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขุดหลุม เอาหมดแล้ว โอเค แดดร่มลมตกนะคะ ลืมบอกวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่หนึ่ง โอ้โห บางท่านอาจจะโชคดีนะ แต่เราก็เหมือนเดิมนะ ไม่เคยโชคดีกับหวยนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน นี่ เราใส่แบบนี้แล้วใช่ไหม ใส่แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอา อันนี้ก่อน จอบ นี่ อาวุธนะ นี่ค่ะ น่าจะทำประมาณนี้นะคะ เราก็ทำอย่างเงี้ยจน นี่นะคะ ให้เขายุบยุบลงเนาะ พอแบบพอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาดินลง เราหาดินพวกที่เป็นหน้าดินก็ได้ เอาดินแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเอาลงก่อนจะนะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็หาต้นไม้มาปลูกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วบ่อหอยของเราก็จะใกล้จะสวยแล้วเนาะ แล้วก็จะปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอัญชัน อันนี้จะเป็น เอ่อ ถั่วฝักยาวแหละ ถั่วฝักยาวแฟนปลูกไว้นะ อ่า ส่วนด้านในนะคะ ด้านในจะเป็น ผักผงชูรสนะ หรือว่า ผักชายานะ อันเนี้ยปลูกไว้กินได้ด้วย แล้วก็ให้หอยด้วยนะคะ นะคะ ประมาณนี้ ล้อมบ่อยังไม่เสร็จเลยเนาะ ค่อยๆทำนะคะ ตอนนี้กำลังเติมน้ำนะคะ เติมน้ำเพราะว่า ระดับน้ำน้อยแล้วน้ำน้ำเขาจะ ร้อน คือมันจะทำให้หอยแบบเรา อยากไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะคะ ก็เลยต้องเติมน้ำ อาหารตอนนี้จะเป็นเน้นเป็นผักบุ้งแล้วก็ผักตบนะคะ ผักตบเราจะใส่ในไว้ในนั้นแบบนั้น พอข้างนอกเริ่มร่อยหรอหมดแล้วค่อยเอาทยอยออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับไข่นะคะ เราปล่อยให้เขาฟักเองธรรมชาติเลยนะคะ เราไม่เก็บ แต่ก่อนเราเก็บนะ เก็บนะเห็นไหมที่ฟักไข่อยู่นู้นตรงนู้นเห็นไหมคะ เก็บแล้วมันมันไม่ฟักอะ่ะ ก็เลยช่วงเอ่อตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่เอาไปใส่กล่องนะ ไปใส่กล่องพลาสติกด้านบนนะคะ ให้มันฟักก่อนแล้วค่อยเอามาลงนะ แต่ตอนนี้คือปล่อยเลย ปล่อยธรรมชาตินะคะ ปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาฟักเองเลยธรรมชาติไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่าเราไม่มีเวลานะ ก็คือปล่อยเลย แค่หาหาไม้หรือว่าหาหลักอะไรที่ที่มาอยู่ให้ให้ให้เขาได้ไข่นะคะ ให้เขาขึ้นไข่อะผักตบก็ต้องเอาอันสูงๆนะ เอายอดยาวๆเห็นไหมคะ เขาจะไข่ตรงผักตบ ตรงไข่ที่ไม้ ไข่ที่ตรงขอบๆนี่เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงไหนที่ไข่นะ เขาก็จะไข่แบบแต่ตรงเดิมนะ ชอบหลักไหนที่ชอบก็จะ เอ่อ ไข่แต่หลักเดิมนะ พญาอินทรีของเรา รู้สึกว่าเราจะมีแมงดาด้วยนะทุกคน เราเจอไข่แมงดานะ นะคะ เนี่ย เราก็จะปล่อยให้ฟักลงเองแบบนี้ ฟักเองแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ดูนะเนี่ยนะฝ่อหมดแล้วนะ ฝ่อหมดแล้วไม่เป็นไร เราก็ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยเขาไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ลอง ศึกษานะคะ แล้วค่อยๆเริ่มนะคะ ลองเลี้ยงดูแบบเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าคุณเข้าใจเขาแล้วคุณจะรู้นะคะ แล้วมันก็ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับที่คนตั้งใจนะคะ สักวันนะคะ มันจะเป็นวันของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับ การแจ้งเตือนเวลาอามันลงคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะจะ นี่มาทำคลิปนี้นะ ข้างบนนะคะ เดี๋ยวทำคลิปทำบ่อล้อมบ่อกันนะ เพราะว่าอ่าตรงเนี้ยจะให้เขามาแก้นะ ให้เขามาแก้ทำเป็นหก หกบ่อเล็กนะ เราจะลงบ่อหอยโข่งอ๋อหอยโข่งแล้วก็หอยปังนะคะ แล้วก็ปูนาแล้วก็กบนะคะ ที่เรามีอยู่นะ พอมีกบแล้วแหละ แต่ว่าเราจะทำเป็นหก หกบ่อเล็กนะคะ โอเค ด้านบนนะคะ โอเคสำหรับร่องน้ำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหน้าฝนมาแล้วก็จะเป็นปล่อยเป็นปลูกบัวเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็เป็นบ่อผักตบแล้วก็บ่อแหนแดงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย